พระบอสโก เจ้าคณะซาเลเซียนด้วยการสอน เริ่มจากนำเด็กๆนำเยาวชน ที่ยากจนที่ยากไร้ ที่กำพร้าในช่วงสุดสัปดาห์ รวบรวมพวกเขา มาเล่น มา หย่อนใจ สอนคำสอน นั่นคือจุดเริ่มของ คณะซาเลเซียนอีกตอนหนึ่งบอกว่า ความรู้สูงส่งยิ่งของเราคือการรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า และการแสดงให้เห็น ถึงขุมทรัพย์ อันสุดที่จะหยั่งถึงได้ ของพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ เราเดินไปพร้อมๆกับเยาวชนเพื่อนำพวกเขาไปพบกับพระผู้ทรงกลับคืนชีพ นี่คือสิ่งที่ มีเขียนไว้ในพระวินัยของเรา
ถ้าเกิดแก research อธิบายหลวงพ่อ แล้วบอกการเรียนเกิด
ดีแม้เรารู้ ศีลธรรมที่ทำพ่อนะคะ
วันนี้ ในพระและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ